วันนี้เรามาจะทำเค้กกล้วยหอมแบบง่ายๆกันนะคะ โดยใช้หม้อหุงข้าวนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็เตรียมไข่ไก่ 2 ฟองค่ะ ใส่น้ำตาลทรายไป 4 ช้อนนะคะ ช้อนแกงอะค่ะ จากนั้นนะคะ ก็ทำการคนค่ะ ใช้ตะกร้อมือนะคะ คนเลยค่ะ เมื่อคนได้ที่แล้วนะคะ ก็บี้กล้วยค่ะ ใช้กล้วยหอม งอมๆ 3 ลูกนะคะ ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ เสร็จแล้วก็เทรวมกันเลยค่ะ คนค่ะ
100 กรัม
จากนั้นใส่น้ำมันพืชนะคะ อันนี้ใช้น้ำมันปาล์มอะค่ะ 10 ช้อนโต๊ะค่ะ ช้อนแกงอะค่ะ เกลือเล็กน้อย กะกะเอา ผงฟู 1 ช้อนชา เบกกิ้งโซดา 1 ช้อนชา คน จากนั้นใส่แป้งเค้ก 10 ช้อนโต๊ะค่ะ กะกะเอาเหมือนกันค่ะ คนค่ะ แล้วก็ใส่นมจืด 4 ช้อนโต๊ะค่ะ ช้อนแกง จากนั้นก็เทใส่หม้อหุงข้าวค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทำการกดหม้อหุงข้าวซ้ำอยู่ 4 ครั้งค่ะ ก็จะเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาเค้กกล้วยหอมของเรานะคะ ก็รสชาติก็ เหมือนที่เขาขายเลยค่ะ หวานพอดี อร่อยค่ะ